สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3 บก.เสาร์นี้อยู่กับผมเวียศักดิ์พงศ์อักษรและ คุณสมชายมีเสนครับ
ครับสลับกันนะฮะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วผมไม่อยู่
แล้ว
ไปดูงานที่ต่างประเทศคราวนี้
นั่นเนี่ย แล้วสัปดาห์นี้พี่โอไปดูงาน
พี่โอดูต่างงานต่างประเทศ
เดคูรา ที่โรมาเนีย
เขาไปหลักสูตรเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญพี่โอกลับมาจะเป็นผู้พิพากษาแล้วนะ
อ๋อ ไป ดูศาลรัฐธรรมนูญในประเทศต่างๆนะไม่เกี่ยวเดคูรานะไปดูศาลรัฐธรรมนูญในประเทศต่างๆแล้วก็บอกในฝั่งยุโรปนี้ก็มีศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะเพราะเดี๋ยว
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
เสาร์หน้าคงกลับมามั้งฮะ
กลับมาก็แบบว่าเขาโปรดเกล้าแล้ว
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วพี่โอรู้เรื่องไม่ทัน
มีทูลเกล้าเปลี่ยนครม.แล้ว
กรอกประวัติไม่ทัน
แต่ว่าการเปลี่ยนการปรับครม.ครั้งนี้ต้องเรียกว่าโอ้โหยืดเยื้อยาวนานและป่วนจริงๆ
นะ ต้องบอกว่า3 เดือนนะ เป็นการแบบโอ้ใช้เวลาในการปรับครม.นานมากคือบอกแล้วว่าถ้าปรับครม.นานเนี่ยปล่อยโอกาสให้วิ่งเต้นนะ
ครับ ใช่ปล่อยโอกาสให้วิ่งเต้นและสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและคนในเพื่อไทยคิดเพื่อคิดใหญ่ทำไม่เป็น
วิ่งเต้นนะ ครับ <laughs> คิดใหญ่คิดใหญ่ทำไมเป็นเลย
นโยบายของเพื่อไทย
คิดใหญ่ทำเป็น
คิดใหญ่ทำเป็นแคมเปญนะแต่การปรับครม.ครั้งนี้คิดใหญ่ทำไม่เป็นและทำให้เหลือปรับเล็ก
ครับ โอ้โผครม.นี้นาทีสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าที่ป่วนนาทีสุดท้ายมีหลายปัจจัยนะปัจจัยสำคัญเนี่ยนาทีสุดท้ายต้องอยู่ที่โรดวูดเลย
ครับ ครับ
นาทีสุดท้ายนี่อยู่ที่โรดวูด
คือก่อนจะไปโรดวูดเนี่ยเพราะว่ามันมี นาทีสุดท้ายที่อารีก่อน
อาลี
พรรคที่อยู่ถนนอารีไอซอยอารีเนี่ยคือพรรคอะไร
ครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับทำให้การปรับใหญ่ขยับไม่ได้และก็ในเพื่อไทยเองปรับใหญ่ขยับไม่ได้
ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าคราวนี้เกิดการปั่นป่วนเพราะพรรครวมไทยสร้างชาติจริงๆ
เปิดจากพรรคความปั่นป่วนในพรรครวมไทยสร้างชาตินะ
ครับ
โอ้นี่ยุ่งยากมากนะแล้วก็จากที่ว่าจะคิดปรับใหญ่ก็เป็นปรับเล็กเลยรวมไทยสร้างชาติเนี่ยหนึ่งเก้าอี้ฮะทำไมป่วนทำให้ครม.นายกทักอดีตนายกทักษิณนายกเศรษฐาคุณภูมิธรรมต้องทานมื้อเที่ยงฮะหนึ่งเก้าอี้ของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ครับ ครับ ต้อง หนึ่งเก้าอี้ มันมีความสำคัญ
ครับ
นะหนึ่งเก้าอี้นั้นก็คือเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ครับโอ้นี่
นะคือ โรดแมปของนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่ากระทรวงการคลังต้องเป็นของเพื่อไทยเบ็ดเสร็จ
โอ้เพราะฉะนั้นปมป่วนในรวมไทยสร้างชาติทำให้นายใหญ่ต้องออกมาเคาะเนี่ยมีอะไรบ้างอันแรกเลยต้องบอกมาจากปฐมบทนี้ก่อนพี่ชักรองเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ที่เป็นผู้หญิงอะ
ผู้หญิงนะไม่บอกชื่อเหรอ
<laughs> ไม่ต้องบอก
บอกแค่นี้ก็รู้แล้ว
รองเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ขัดแย้งหนักกับหัวหน้าพรรค
เอาขัดแย้งหัวหน้า
ขัดแย้งหัวหน้า
เพราะอะไร
จริงๆรองเลขาธิการพรรคเนี่ยนะ ตัดสินใจลาออก
ตัดสินใจลาออก
ไม่รู้ขัดแย้งเรื่องอะไรแต่ตัดสินใจลาออก
ไม่พอใจหัวหน้าพรรค
ไม่พอใจหัวหน้าพรรคตัดสินใจลาออกและลาออกจากรักษาการผอ.พรรคด้วย
และออกจาก คือรองเลขาธิการพรรคท่านนี้เนี่ยเป็นผอ.พรรคด้วย
ใช่รักษาการ
นะ ก็ทำหน้าที่แหละผอ.พรรคนะ
แต่ว่ารองเลขาธิการพรรคเนี่ยมีสสที่ในสังกัด
มีบทบาท
มีกกในสังกัด
เพ ราะเรียกว่าเป็นคนถือท่อน้ำเลี้ยง
<laughs> ตอนน้ำเลี้ยง
นะ
สสเกิดอะไรขึ้นเมื่อส่วนนี้ขัดแย้งสสไม่
ก็สสไม่พอใจดิ
หัวหน้าที่
ไม่พอใจที่ไปทำให้รองเลขาธิการพรรคออกและไม่พอใจที่ไม่รักษาผลประโยชน์เรื่องตำแหน่งแห่งหน
โอ้พอสจไม่พอใจหัวหน้าก็เคลื่อนไหวสองอย่างเลยฮะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคแล้วเปลี่ยนตำแหน่งหัวหน้าด้วยนะโอ้โหนี่
ครับ ครับ เนี่ยแล้วก็ที่ทำให้ครม.ปั่นป่วนมากก็คือรวมไทยสร้างชาติไม่ยอมเรื่องที่จะให้เพื่อไทยเบ็ดเสร็จในรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ แล้วก็เพื่อไทยบอกถ้าคุณไม่อยากออกจากกระทรวงคลังเอาไปนี้แล้วกัน ช่วยว่าการกระทรวงคลังคุณยังอยู่เหมือนเดิม ท่านรัฐมนตรีกฤษฎาอยู่เหมือนเดิมแต่ว่ารัฐมนตรีช่วยเนี่ยมี3ตำแหน่งนะ
มี3ตำแหน่ง
ใครจะเอาใครจะรับ
ใครจะเอาพอได้3ตำแหน่งเนี่ยนะ
แบ่งยังไงแบ่งงานกัน
แบ่งไม่ได้เลยคุณกฤษดาอาจจะได้ดูสำนักงานปลัด
โอ้ <laughs>
ไอ้สำนักบริหารหนี้หรืออาจจะกรมบัญชีกลาง
ถามว่ารวมไทยสร้างชาติยอมไหม
ไม่ happy นะฮะ
ไม่ happy
และรวมไทยสร้างชาติไม่ได้โควต้ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างที่คุยตอนแรก
คือเดิมเนี่ยเขากล่าวว่าถ้าออก2คน
ครับ
ก็เข้า2คน
เข้า2คน
หนึ่งนั้นโควต้าก็คืออยากได้รัฐมนตรีช่วยกลาโหมในกรณีที่นายกเนี่ยควบ
นายกควบกระทรวงกลาโหมก็อยากส่งพลเอกณัฐพล
ณัฐพลนาควานิช
นาควณิชนะซึ่งเป็นคนของลุงตู่
โดยสายตรง
สายตรงลุงตู่เนี่ยเข้ามา
แต่โควต้ารวมไทยสร้างชาตินะ
เอ้าก็พรรคใครมาก่อนนะพี่วี
พร รคลุง
พรรคลุงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้ปาร์ตี้ลิสต์13ที่นั่งเพราะแบรนด์ใคร
แบรนด์ลุงตู่
แบรนด์ลุงตู่เพราะฉะนั้นโควต้าของลุงตู่ก็ต้องมี
แต่ว่ามันมีแรงต้านนะกลุ่มของกลุ่มคนเสื้อแดงและคนที่สนับสนุนคุณสุทินเนี่ยไปยึดใช้สถานที่ไอ้ครกไทยลาว
แรงต้าน เสื้อแดง คือคนที่สนับสนุนคุณสุทินและเสื้อแดงเนี่ยรู้ว่าถ้าต้านบิ๊กเล็ก
สำเร็จ
แปลว่าสำเร็จเนี่ยแปลว่าคุณสุทินไม่เปลี่ยนยังอยู่
จริงๆ คือดูเหมือนจะต้านบิ๊กเล็กแต่จริงเป้าหมายคือต้องการให้คุณสุทินอยู่ในตำแหน่งต่อเพราะถ้าบิ๊กเล็กไม่นั่งรัฐมนตรีช่วยเนี่ยแสดงว่านายกเศรษฐาไม่ควบ
ถูกต้องนะ
คือหลายชั้นนะก็หลายชั้น
ครับ ต้องบอกว่าเช้าวันศุกร์มีความชัดเจนมากนะน่าจะลงตัวแล้ว
ตอนนี้ต้องบอกแบบนี้สูตรแบบนี้ครับปรับครม.จบนะ เข้า4 ไม่ใช่ออก4เข้า 6 แต่เฉพาะเพื่อไทยเนี่ย
ออก4เข้า 6 ออก 3 เข้า 4เพราะมีของค้างเก่าอยู่ 1 ครับ
ออก 3 เข้า 4 ของค้างเก่าอยู่ 1 นะและก็ที่น่าสนใจก็คือกระทรวงการคลัง
ครับ
มีรัฐมนตรีช่วย3คนโอ้โห
เขาบอกว่ารัฐมนตรีจริงๆมีห้องรัฐมนตรี3ห้องว่าการ1ห้องรัฐมนตรีช่วย2 มาตลอดนะตอนนี้ต้องหาห้องทำงานเพิ่ม
2 ตั้งแต่นั้น นี่ผมเนี่ยทำข่าววันแรกที่กระทรวงคลังนะเมื่อ30
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็รู้มาตั้งตลอดนะยังไม่เคยเห็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลัง3คนเลย ไม่เคยเห็นนะยังไม่เคย
เขาบอกว่ามีบ้างนานๆตอน
ไม่มี 30 ปีใน30 ปีนี้ผมยังไม่เห็นนะผมว่าไม่เห็นนะ
<laughs> อาจจะก่อน30 ปีก็ได้นะแต่ต้อง
และ ที่น่าสนใจนะ
ครับ
ตัวแทนจากรวมไทยสร้างชาติคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ย
ครับ
ไปนั่งพาณิชย์
จากรัฐมนตรีแรงงานในอดีตมาเป็นพ่อค้า
พ่อค้าเลยอ๋อก็ทำธุรกิจอยู่แล้วนี่คือโครงสร้างของครม.ช่วยอ้าวมาดูคนที่หลุด4หลุดของ
ครับ สี่หลุดนะของคณะรัฐมนตรีชุดนี้
ชุดนี้
นะหลุดแรกหมอชลน่านศรีแก้วเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน
เสิร์ฟอะไรไหม
นะครับเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันเพราะเป็นคนทุ่มเท
แกเป็นแกน
เป็นหัวหน้าพรรคมาก่อนนะก่อนที่จะ
ครับ
เลือกตั้งเนี่ยเข้ามาหลังเลือกตั้งด้วยคุณชัยยาพรหมาไม่เซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ไม่เซอร์ไพรส์เพราะมีข่าวมาตลอดคุณพวงเพชรชุลละเอียด
ก็
ไม่เซอร์ไพรส์
มีข่าวมาตลอด
มีข่าวมาตลอดคุณอนุชานาคาศัยก็ไม่เซอร์ไพรส์
นะครับ ไม่เซอร์ไพรส์เป็นสี่ข่าวมาตลอดนี่คือ
ครับแปลว่าใน4คนนี้มีคนถูกเซอร์ไพรส์คนเดียวคือคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
หมอ สี่ ก็น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทำให้เซอร์ไพรส์นี่คือ4รัฐมนตรีที่หลุดออกจากตำแหน่ง
ครับ ครับ
นะฮะโอ้6รัฐมนตรีเข้าใหม่
เข้าใหม่แล้วครับเข้าใหม่คุณพิชัยชุณหวชิระเข้าแทนนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังแต่พ่วงด้วยตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี
ครับ ใช่ ซึ่งจะดูแลด้านรองนายกด้านเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจหัวหน้าทีมเศรษฐกิจชัดเจน
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจต่อไปเนี่ยมีปัญหาเศรษฐกิจตลาดหุ้นตลาดทุนเศรษฐกิจมหภาค
ครับ
มุ่งไปที่คุณพิชัยเลยครับ
เพิ่งลาออกจากประธานบอร์ดตลาดหลักทรัพย์ประธานบอร์ดบางจากนะ
โอ้ยออกหมดแล้ว ลาออกหมดแล้ว
และคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเสริม
นี่ไง นี่ไงจะเพิ่มช่วยเข้ามา
นะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจะมี3คน นั่นก็คือคุณจุลพันธ์
คุณจุลพันธ์
ยืนหนึ่งนะฮะในฐานะรัฐมนตรีช่วย
ครับ
คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลจากเพื่อไทย
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
นะและคุณกฤษดายังอยู่
ยังอยู่อันรัฐมนตรีช่วย3 คน
ครับ คุณจิราพรสินธุไพรล่ะ
ไอ้นี้101ส่งเข้าประกวดนะมีแฟนคลับ
ครับ และ
ติดตามเยอะ
ทำให้พลังประชารัฐควบ เหมากระทรวง
เกษตร
เกษตรไม่ได้
ไม่ได้นะ
แต่เขาบอกว่าแหมดีเอ็นเอเดียวกัน
เดียวกันใช่ไหม
เดียวกัน
ก็จะไปอยู่กระทรวงเกษตรกระทรวงเกษตรก็จะมีรัฐมนตรีช่วย2คนเหมือนเดิมเหมือนเดิม
สองคน ครับ
เหมือนเดิมนะ
แต่จะมาเฉลยว่าอีกคนหนึ่งเป็นใครนะ
<laughs> คุณพิชิตชื่นบาน
คุณพิชิตชื่นบานตอนนี้หน้าบานแล้ว
หน้าบาน
หน้าบานแล้ว
ชื่นบานฮะไม่ใช่หน้าบาน
อ๋อ
ตำแหน่งชื่นบาน
ก็ นามสกุลชื่นบานแต่หน้าบานหน่อยเพราะ คราวนี้ฝ่าด่านเรื่องคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรี
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกจะมี 2คนนะคนหนึ่งคือคุณพิชิต
ครับ ครับ
ชื่นบานที่เข้ามาใหม่อีกคนหนึ่งโยกจากรัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างประเทศคุณจักรพงศ์
เคยเป็นเหรอ
เป็น
เคยเป็นเหรอ
แสงมณีจะมานั่งสำนักนายกนะ
นะ
ต่อไปคุณสุชาติชมกลิ่นนั่งรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ทำไมถึงกระโดดมาเพราะต้องบอกว่าจนถึงแบบตอนนี้ ไอ้พรรคที่แบบโอ้ มีเสียงมาพูดถึงกันตลอดคือพรรคนี้แหละฮะ
ครับ นะ
พรรคอะไรนะพลังประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐนะ
โอ้
พลังประชารัฐเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเอา พรรคอื่นเนี่ยนะมาเป็นรัฐมนตรีเกษตร นั่นเลยแต่ขอยอมแค่เพื่อไทย
เหรอ จีรพรใช่ไหม
นะ
เพราะฉะนั้นคุณตอนนี้อรรถกรจะมานั่งตรงนี้นะต้องดูก่อนนะครับ
คุณอรรถกรมาแรงมากนะครับมาแรงมากนะครับกระทรวงการคลังที่พี่วีบอกนะฮะ
มาแรงมากครับ นี่ฮะ
ต่อไปนี้จะมี4ท่านนะฮะบอกชื่อไปแล้วนะครับโฉมหน้าประมาณนี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับโอ้โห
แต่ว่า อาจจะมีการลดงานของรัฐมนตรีช่วยนะ
แน่นอนครับพอมีรัฐมนตรีช่วย3คนเนี่ยก็ต้องจัดสรรแบ่งงานกำกับกันใหม่เพราะกระทรวงภาษีมี3กระทรวงนะ
ครับ
สรรพากรสรรพสามิต
อาจจะกรมภาษี
ศุลกากร
อาจจะต้องแบ่งคนละกรม นะ
<laughs> อ่ะนี่เพื่อไทยนายใหญ่เคาะจบเนี่ยมาดูปรับออกอีกทีนึง
ปรับออกอย่างที่บอกนะครับชัยยาพรหมมาพวงเพชรชุลละเอียดชลน่านสีแก้ว3คน
ปรับเข้า
เข้าใหม่นะครับพิชัยชุนหะวชิระจิราพรสินธุภัยพิชิตชื่นบานเผ่าภูมิโรจนสกุล
เข้าใหม่สี่ ขยับนะฮะคุณสุยะนอกจากเป็นรัฐมนตรีคมนาคมแล้วได้เป็นรองนายก
ควบ
คุณสมศักดิ์จากรองนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขคุณจักรพงษ์แสงมณีจากรัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างประเทศจะมานั่งสำนักนายกและคุณดร.ปานปรีนะฮะรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศ
ครับ ครับ ก็จะเหลือตำแหน่งเดียว
เหลือตำแหน่งเดียวไม่มีตำแหน่งรองนายกเลยฮะ
และไม่มีรัฐมนตรีช่วย
ไม่มีรัฐมนตรีช่วย ก็ควรได้นะเต็มที่แล้วนะ
ครับเต็มที่แล้วไปโฟกัสกระทรวงต่างประเทศอย่างเดียว
สามรัฐมนตรีหลุดเก้าอี้คุณจยาพรหมมาพวงเพชรชุนละเอียดชลน่านสีแก้วอันนี้ของเพื่อไทย
อันเนี้ย ครับของเพื่อไทย
ของเพื่อไทย นะของที่ยังแบบพลังประชารัฐเนี่ย
ประชารัฐเนี่ยนะครับคุณไผ่ลิกในเมื่อถูกค้างไว้เก่าเนี่ย
ครับ
ก็เห็นบอกว่าคุณสมบัติยังมีปัญหาอยู่
ตอนนี้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเมื่อวันศุกร์เนี่ยคุณไผ่ลิกเนี่ยเขารู้แล้วก็บอกครั้งนี้เว้นไว้ก่อน
ครับ เอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้คู่ชิงสองชื่อนี้มาแรงนะ
โอ้
ต้องบอกว่าสองชื่อนี้มาแรงอนันต์ผลอำนวยและอรรถกรศรีรัชยากรนะครับแม้กระทั่งคุณอนันต์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบอกว่าตัวเองเหมาะสม
ให้สัมภาษณ์ว่า เหมาะสมแล้วก็ทราบมาว่าลุงป้อมเนี่ยเสนอชื่อเขาไปแล้วโอ้โห
และก็คุณอนันต์ผลอำนวยยังไม่ทราบใช่ไหมลุงป้อมมาเสนอ3ชื่อ ไม่ใช่ชื่อเดียวไปถามคุณลุงป้อมใหม่ คุณป้อมเสนอ3ชื่อเสนอคุณอนันต์ผลอำนวยเสนอคุณอรรถกรศิริชากรและเสนอคุณชัยวุฒิพระคมนานุสรณ์
เป็นหน้าที่ของนายกฮะ
ฮะ
ต้องจิ้มใช่ไหม
และนายกจิ้มใคร
ผมว่าตอนนี้นายกน่าจะจิ้มทางนี้นะ
นายกและคนที่นายกเชื่อ
<laughs> น่าจะ
จิ้มคนนี้
จิ้มคนนี้อรรถกรเนี่ยฮะ
ฮะ คุณอรรถกรเลยมาตอนนี้แรงมาก
แต่ยังไงแล้วแต่นะก็เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร
เกษตรครับ
ส่วนรวมไทยสร้างชาตินะก็ตามนี้นะครับออก
รวมไทยสร้างชาติเปลี่ยนคนเดียว
คนเดียวนะ
คนเดียวก็คือเปลี่ยน แฮงออกเอาเฮงมา เอ๊ะมันคุ้นๆไหม
ใช่อนุชานาคาสายนะฮะออกไปแล้วก็สุชาติชมกลิ่น
ครับ และเปลี่ยนกระทรวง
และเปลี่ยนกระทรวงโอ้ได้กระทรวงพาณิชย์เลย
ครับได้กระทรวงพาณิชย์
ที่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรก็อยู่ระดับเดียวกันนะรัฐมนตรีช่วยนะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณสุชาติจะเลือกทำกับ
ครับ
พี่อ้วนภูมิธรรมหรือว่า ผู้กองธรรมนัสแค่นั้นเอง
เขาคงเลือกพี่อ้วน
<laughs> เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วก็คุณกฤษดานะฮะยังอยู่รัฐมนตรีช่วยคลังเหมือนเดิม
ไปต่อนะยังแข็ง
ยังแข็งและแน่นอนครับเมื่อกี้พูดถึงพลังประชารัฐเมื่อวันศุกร์มีการประชุมพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ลุงป้อมโอ้โหนักข่าว ต้องถามว่าตกลงโควต้าของพลังประชารัฐนี่เป็นใคร
เป็นใคร
มีคำตอบจากลุงป้อมครับ
ให้บอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อยได้ไหม สวัสดีครับ
สายตรงจันทร์ส่องหล้าสายตรงชินวัตรเนี่ยโอ้โหเหนียวเหมือนกันนะ
เหนียว
เหนียวเหมือนกันนะ
สายตรงของแท้เหนียวสายที่เพิ่งมาไม่เหนียว
เหนียว ไม่เหนียวโดยเฉพาะนี้เลยฮะเกรียง
ครับ เจียงกันตินันเนี่ย
โอ้โห
โอ้แรกๆเลยหลุดจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
แต่ตอนนั้นที่บอกที่คุณทักษิณไปเชียงใหม่
ครับ
นั่งร่วมโต๊ะ
นั่งไป
แล้วก็
เอ๊ะแล้วไม่คุณชยาก็นั่ง
คุณชยาก็นั่งใช่
ทำไมไม่ แล้วทำไมไม่ต้องหลุด
คุณชยาก็นั่ง โอ้มันต้องคือสายตรงเนี่ยมันสองคนต้องคนใดคนหนึ่งไงถือว่าคุณเกรียงนี่มาแรงกว่านะ
ครับ ก็มาไปตลอดไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
มีชื่อติดโผถูกปรับออกทุกโผปรากฏตัวงานเลี้ยงต้อนรับทักษิณทั้งสองรอบได้แรงหนุนจากเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์คุณเยาวภาพาเข้าพบทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่าต้องบอกว่าคุณเยาวภาเจ๊แดงเนี่ยพาทั้งคุณเกรียงพาทั้งคุณชยานะไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะ
ได้แรงหนุน ครับ แต่คนละรอบ
แต่คนละรอบแต่ทำ
คนละรอบแต่ว่า
ไมหลุด
เนื่องจากว่าตอนนี้พื้นที่อุบลราชธานีเนี่ย
อ๋อพื้นที่ อ๋อมองทางการเมืองด้วย
และก็พื้นที่รอบๆต้องใช้บารมีของคุณเกียงกันตินันอยู่
ต้องตัดสินใจ
ต้องตัดสินใจนะเพราะว่า
คุณชยาไม่ใช้เหรอพื้นที่คุณชยา
คุณชัยยาไม่ใช่ หรืออาจจะใช้คนอื่นแทนได้หรือจำนวนมันน้อยกว่า
แต่ว่า พอแน่นอนครับคุณเกรียงออกเขาต้องเอาอีสานมาเพิ่มไงเป็นที่มาของ
ครับ เป็นที่มาของคุณจิราพร
ธีรพรร้อยเอ็ดใช่ไหม
สินธุไพร
ร้อยเอ็ดใช่ไหม
ร้อยเอ็ด
คือเขาต้องเลือกในมุมโทนกัน
ในมุมนั้นในมุมพื้นที่
ไม่เห็นด้วยเศรษฐานั่งไอ้กรณีของคุณสุทิน
ครับ
อันนี้คุณเกรียงแล้วทำไมอยู่ต่อคำถามคือทำไมคุณสุทินอยู่ต่อ อันแรกเลยไม่เห็นด้วยกับคุณเศรษฐานั่งรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
ในพรรคเขาคุยกัน อ้างงานความมั่นคงละเอียดอ่อนเอ้าทำไมละเอียดอ่อนท่านนายกเศรษฐาทำไม่ได้เหรอ
และรัฐมนตรีช่วยก็ทำได้
ไอ้นี่เหตุผลนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่คือตอนนี้ไม่ได้การนายกหรอกเพราะรู้ว่านายกมาต้องมีรัฐมนตรีช่วย
ใช่ไหม
เพราะรัฐมนตรีช่วยกลายเป็นมือของลุงตู่เลยปลุกม็อบเสื้อแดงคันซะก่อน
เลย แล้วก็อ้างว่าเหตุผลเนี่ยบิ๊กทินเนี่ยโอ้สู้แรงต้านสีส้มได้ต้องเอาไว้ ต้องประคองไว้
ไว้ตอบในสภา
ไม่รู้อะไรเลย สามเหตุผลสามเหตุผลเนี่ยคือสามเหตุผลผมฟังแล้วงงๆนี่นะโอ้นี่เหตุผลสำคัญจริงๆอยู่ตรงนี้ฮะ
เอานะคืออยากอยู่ นี่บอก นี่แหละหัวใจ
หัวใจอยู่ตรงนี้ครับ
คือกระทบชิ่งต้านบิ๊กเล็กเพื่อตัวเองยังนั่งอยู่
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ อ้างเกี่ยวกับการรัฐประหารปี 2557
ก็กลุ่มบิ๊กเล็กไงเสื้อแดงก็อ้างไง
เป็นมือทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างที่บอก
ก็วาทกรรมกล่าวถึงบิ๊กเล็กไง
นี่วิธีรวมตัวคือใช้ connection ร้านคกมัน
เมื่ออาทิตย์ก่อนไปที่ร้านครกไม้ไทยลาวต้องบอกร้านครกไม้ไทยลาวเป็นที่ชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงอยู่แล้ว
ไทยลาว ฐานปฏิบัติการคนเสื้อแดง
ที่ศาลเนี่ยของแกนนำแล้วก็ปลุกม็อบขึ้นมาเนี่ยก็ต่อต้านตรงนี้ว่าไปนะครับนี่คือเรื่องของคุณสุทินและคุณเกรียงทำไมยังอยู่ต้องบอกว่าโผที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกโอ้ปรับกันเยอะนะ
ครับ ครับ ครับปรับทุกวันปรับทุกรอบเพราะว่าคนที่จะถูกปรับออก พี่วี
ครับ
ธรรมชาติเขาต้องวิ่ง และคนที่เป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ยมี connection เยอะ
เยอะจ้ะ
ทีนี้เนี่ยที่ทำไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยนอกจากเรื่องพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่ยอมแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของนายทุนพรรค
นายทุนพรรคใช่ไหม เพราะเหตุผลที่
สลับกระทรวงยังไม่ได้เลย
เพราะนั้นเหตุผลสำคัญที่ไม่สามารถปรับใหญ่ตามความมุ่งหวังของนายกได้หนึ่งเมื่อกี้บอกอะไรนะ
พรรคร่วมรัฐบาล
พรรคร่วมรัฐบาลไม่ขยับ
ไม่ขยับ
การเปลี่ยนเก้าอี้ลำบากเปลี่ยนสลับกระทรวงไม่ยอมอันที่สอง
ไม่ยอม นายทุนพรรค
นายทุนพรรคนะเพราะทุกคนทุกกระทรวงมีนายทุนพรรค
ถูกต้อง
ดูเลยอันที่สามมันสายตรง
ก็คือ ปัจจัยที่สุดก็คือชินวัตรบ้านจันทร์ส่องหล้า
เหรออันที่สี่น่าจะเรื่องของว่าต้องดูด้วยครั้งนี้คือในเพื่อไทยเองก็ปวดเหมือนกันนะคือเหมือนว่า ไม่ absolute นายใหญ่ไม่ absolute power เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะต้องประคับประคองจิตใจ
เมื่อก่อน ขนาดนายใหญ่ไม่ absolute power นายกจะมี power เหรอ
คือเพราะพันธกิจใหญ่ของเพื่อไทยต่อไปคือสู้ก้าวไกลเพราะไม่อยากให้เพื่อไทยข้างในป่วน
ครับ ก็ต้องนอกจากการปรับต้องคิดพื้นที่ทางการเมืองด้วย
เพราะตอนนั้นจะบอกว่าถ้าหลุดทั้งสองคนทั้งสุทินทั้งชลน่านเนี่ยข้างในเพื่อไทยบอกให้ตอนเลือกตั้งเนี่ยไม่รู้พวกคุณอยู่ไหนนะโดยเฉพาะสามมิตรเนี่ยพวกเราสู้
แต่สามมิตรมาแล้ว
สามมิตรมาแล้วครับคุณ
สมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีพูดเมื่อ 23 เมษายนนะฮะบอกว่าไง
เราต้องให้เกียรติผู้บังคับบัญชาพอดีก็ถามว่าจะให้เป็นรัฐมนตรี
ครับ สาธารณสุข
สาธารณสุขซึ่งเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะให้ใครไปทำหน้าที่ที่ไหนอย่างไร อย่าไปพูดว่าพร้อมหรือไม่พร้อม ทุกคนต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเรายังไม่รู้ว่ามีใครปรับเปลี่ยนบ้างปรับบ้างอย่างไรเราไปคิดเองไม่ได้
เราไปคิดเองไม่ได้แต่รู้แล้วว่าฉันจะได้เป็นเลยต้องพูดแบบนิ่มๆสสุริยะนะฮะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ทราบเรื่องจะเป็นรองนายกควบ
<laughs> อ้าวอีกสอหนึ่ง พอดีนักข่าวถามถึงการที่ได้ควบรองนายกนะฮะ
เป็นเรื่องที่อยู่ในดุลพินิจของนายกรัฐมนตรีตอนนี้ผมทำงานที่กระทรวงคมนาคมก็มี <coughs> ความพึงพอใจ
ครับ
อย่าเพิ่งไปคาดเดา
ครับ
อยู่เป็นรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยนะครับก็มีงานทำเป็นที่พอใจอยู่แล้ว
เพราะถ้าท่านรองไอ้สุริยะขึ้นรองเนี่ยเพราะรองน่าจะหายไปอีกคนหนึ่ง ก็คือรองปานปีนะ
ก็ รองที่หายแทนคุณ ที่คุณสุริยะควบเนี่ยก็คือคุณสมศักดิ์เพราะว่าคุณสุริยะจะไปดูงานของกระทรวงคมนาคมและกระทรวงสาธารณสุข
คือเตนสมศักดิ์ เอาแล้ว แล้ว
แต่คุณปานปรีหายไปเพราะว่าจะไปทำงานเรื่องของทางต่างประเทศอย่างเดียวรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างเดียวและคนที่มาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจที่แท้จริง
ต่างประเทศเดียว อ๋อคุณวิชัย
คุณพิชัยมาควบแทน
อ๋อเลยต้องหายไปอ๋อแบบนี้เองเพราะคุณวิชัยจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังและรองนายกคุมด้านเศรษฐกิจ
นะฮะ พรรค ภูมิใจไทยไม่ขยับอยู่ที่เดิม
ภูมิใจไทยเนี่ยต้องบอกเขานิ่งตั้งแต่วันแรกนะแต่มีข่าวกว่านั้นบอกถ้าจะแลกกันเนี่ยกระทรวงที่มาแลกต้องสมน้ำสมเนื้อนะ
สมเนื้อฮะ
เพราะนิ่งมากคุณอนุทินให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่24 เมษายนที่ผ่านมานะเรียนนายกไปแล้วตั้งแต่23 เมษายนว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยขอให้อยู่เหมือนเดิม
ขออยู่เหมือนเดิม happy แล้ว
ขอเหมือนเดิมนะมีความสุขแล้วกับตำแหน่งปัจจุบันแต่ท่านนะไปดูกระทรวงศึกษาและกระทรวงอวด้วยที่เป็นฐานที่มั่นในการสร้างทุนมนุษย์ต้องบอกว่าที่ผ่านมา 7-8 เดือนนิ่งมากนะฮะอาจจะทำงานอยู่ข้างในไม่ได้โปรโมทมาหรือว่าทำอะไรช่วยบอกสังคมด้วยนะฮะสองกระทรวงนี้สำคัญมากๆนะในการสร้างคนเพื่ออนาคตเนี่ย
เงียบมาก เงียบมาก
โอ้ เงียบมาก
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ รัฐมนตรีว่าการชื่ออะไรนะ
อ๋อพี่อุ้ม
อ๋อเพิ่มพูนนะ
นะ เพิ่มพูนชิดชอบ
โอ้ไออวล่ะ
อวคุณพึ่ง
เพิ่งเป็นรัฐมนตรี
เป็นรัฐมนตรีครับเป็นรัฐมนตรี
ช่วยไปดูหน่อยครับถึงแม้เหมือนเดิมไปดูหน่อยในส่วนของคุณเกรียงเนี่ยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยซึ่งอยู่ภายใต้ของมหาดไทยเนี่ยขณะนี้มีความคุ้นเคยกันมากขึ้นผมมอบหมายให้ดูแลเรื่องหมอกควัน
ตอนแรกเนี่ยนะมีข่าวว่าเขาจะสลับขอ
โอ้ทำมันไม่ได้นะ
ภูมิใจไทยเบ็ดเสร็จในกระทรวงมหาดไทยคือเอาคุณนภินทร
ใช่ไหม นภินทรที่อยู่กระทรวงพาณิชย์
จากช่วยพาณิชย์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
เพื่อให้แบบเหมากระทรวงไปเลย
และตอนแรกเดิมตั้งต้นเนี่ยเพื่อไทยขอว่าให้แลกกระทรวงแรงงานกับกระทรวงวัฒนธรรมได้ไหม
โอ้โหมันเขาไม่ยอมดิฮะต้องถ้าแลกกระทรวงท่องเที่ยวอาจจะยอมต้องบอกว่าการปรับครม.ครั้งนี้ถือว่าเป็นการปรับเล็กเนื่องจากที่พี่ช้างพูดถึงนะครับมีตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากนะทั้งเรื่องของสายตรงจันทร์สองล่าสายตรง
เขาไม่ยอม
วังบัวบานสายตรงนู้นกลุ่มทุนต่างๆและต้องการที่จะไม่ให้ในเพื่อไทยนี้แบบกับเพื่อมมากให้องค์กรมันแข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับก้าวไกลในอนาคตนะ
ครับแต่ว่าการปรับครม.ครั้งนี้แปลว่าอำนาจนายกเนี่ยไม่สมบูรณ์
นั่นเป็นเรื่องความวุ่นปั่นป่วนวุ่นวายในการปรับครม.ล่าสุดแต่ ศึกที่เพิ่งเริ่มต้นต้องบอกที่นี่ฮะไอ้นี่ไม่แน่ใจว่าจะวุ่นวายหรือว่ายาวนานแค่ไหนเขาบอกสงครามในสทช.ตอนนี้ เพิ่งเริ่มต้น
น่าจะยาวกว่าครม.
ยาวแน่นอนครับสงครามเพิ่งเริ่มต้น
ครับ
เบรกหน้าครับ